สามปีที่บางแก้วเปลี่ยนแปลง ทำด้วยใจทำด้วยหน้าที่เพื่อพี่น้องประชาชนบางแก้วเสมือนหนึ่งว่าพี่น้องประชาชนบางแก้วนั้นเป็นญาติมิตรพี่น้องของเราพัฒนาตำบลสู่เมืองบางแก้ว สวัสดีครับพี่น้องประชาชน ชาวตำบลบางแก้วที่เคารพทุกท่าน กับผมดร.ภัทรพลจำปารัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว สามปีแล้วครับพี่น้องที่บางแก้วเราได้เปลี่ยนแปลงในเชิงรุก การพัฒนา มุ่งไปสู่พี่น้องประชาชนเป็นหลัก ลงทุนการศึกษา ดูแลคุณภาพชีวิต ส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชน พัฒนาตำบลสู่เมืองบางแก้ว บ้านเมืองจะเจริญรุ่งเรืองได้ จะต้องเริ่มพัฒนาที่คน โดยมุ่งเน้นไปสู่การศึกษา องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วได้ทำ เอ็ม โอ ยู ร่วมลงนามกับนักวิชาการการจัดการศึกษา มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนดุสิตมาสร้างแนวคิดสาธิตบางแก้วของเรา เราเป็นแห่งแรกของประเทศไทยผมได้ดำเนินการก่อตั้ง โรงเรียนในระดับอนุบาลสาธิตบางแก้วแล้วสี่โรงเรียนด้วยกัน อนุบาลสาธิตบางแก้วทั้งสี่โรงเรียนนั้น ได้ประกาศ แสดงผล สัมฤทธิ์ ทางการศึกษา เป็นการประกาศว่าเด็กในโรงเรียนสาธิตบางแก้วนั้นได้สำเร็จการศึกษาในชั้นอนุบาลแล้วไปสี่รุ่นแล้วครับ และแน่นอนพฤษภาคม จะเปิดเรียนเปิดสอนในระดับชั้นประถม สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้อย่างแน่นอน กับผมจะมุ่งมั่นในการส่งเสริมการเรียนการสอนระบบใหม่ในเชิงจินตนาการไม่เน้นอยู่ในห้องเรียนอย่างเดียว เราจะพาเด็กนักเรียนสาธิตบางแก้วไปศึกษางานนอกสถานที่ถ้าเด็กเราอยากจะเป็นหมอเป็นแพทย์เป็นพยาบาล เราจะนำเด็กนี้ไปเรียนที่ศูนย์แพทย์ครอบครัวเราหรือไปเรียนที่โรงพยาบาลหรือไปเรียนที่รพสตถ้าอยากจะเป็นตำรวจเราก็จะพาเด็กสาธิตบางแก้วเรานั้นไปเรียนที่โรงพักบางแก้วในเรื่องการส่งเสริมที่จะให้เด็กได้มีคุณธรรมมีความกตัญญูรู้เท่าทันโลกนั้นเราจะนิมนต์พระมาสอนมาอบรมเป็นวิทยากรให้กับเด็กนักเรียนของเรา ได้เรียนรู้ เรื่องคุณธรรมจริยธรรมนี่คือสิ่งที่เราจะดำเนินการ อย่างเช่นเราพาเด็กไปชมสวนสัตว์หรือเราไปทำประเพณีวัฒนธรรมจัดงานวันเด็กแห่งชาติเราจัดเต็มที่เพื่อเด็กเยาวชนในพื้นที่ตำบลบางแก้วมอบทุนการศึกษาในทุกวันเด็กให้กับโรงเรียนในพื้นที่ นี่คือก้าวแรกที่เราจะพัฒนาตำบลบางแก้วไปสู่อนาคตที่ดียิ่ง คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนที่อาศัยอยู่ในตำบลบางแก้วนั้นจะต้องได้รับการดูแลที่ดีขึ้น ผมภาคภูมิใจ ที่ได้นำเสนอการก่อตั้ง ศูนย์แพทย์ครอบครัว และชุมชนอบต.บางแก้วขึ้นมา ซึ่งแน่นอนครับเป็นโมเดลแห่งแรกของประเทศไทยศูนย์แพทย์ครอบครัวและชุมชนนี้ได้ก่อตั้งขึ้นมาแล้วเป็นระยะเวลาปีกว่าที่ตั้งอยู่ที่หมู่ที่แปดซอยเมืองแก้วได้ดำเนินกิจการให้พี่น้องประชาชนได้ใช้บริการเป็นอย่างดีเยี่ยม และเราได้ภูมิใจที่ได้ก่อตั้ง ศูนย์แพทย์แห่งที่สองที่เปรมฤทัยหมู่ที่สิบสี่กระผมได้ตั้ง ทีมงานไว้อำนวยความสะดวกพี่น้องประชาชน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงก็คือ หน่วยกู้ชีพกู้ภัย ที่ ขับรถพยาบาลดูแลเขาเรียกว่า ambulance เป็นแพทย์ฉุกเฉินที่ได้รับการฝึกฝนมีใบประกอบวิชาชีพเราประสานงานดูแลพี่น้องประชาชนตั้งแต่บ้าน จนถึงมือหมอที่โรงพยาบาลขนาดใหญ่ตามสิทธิ์ที่ท่านต้องมีเช่นบัตรทอง ยู ซี หรือว่าสปสช.แห่งชาติให้การสนับสนุนและแน่นอนครับหน่วยงาน รักษาความสะอาดในชุมชนหน่วยงานจัดเก็บขยะมีความเต็มใจไม่เกี่ยงงาน สิ่งที่ภาคภูมิใจอีกเราก็ได้ดำเนินการก่อตั้งอพปล ประจำอบต.บางแก้ว ต้องขอบคุณทีมงานอพปลทุกคนที่อาสาสมัครไม่มีเงินเดือนไปโบกรถไปอำนวยความสะดวกช่วยเหลือพี่น้องประชาชนด้วยความภาคภูมิใจและเสียสละและสิ่งที่ขาดไม่ได้อีกหลายหน่วยงานเช่น หน่วยบรรเทาสาธารณภัยป้องกันเพลิง เรียกง่ายๆว่าเจ้าที่ดับเพลิงมีความเข้มแข็งมีความตั้งใจเพื่อพี่น้องประชาชนจริงๆดึกดื่นเที่ยงคืน จับงู น้ำท่วมไฟไหม้ท่อตันไปดูแลสูบท่อล้างท่อสูบส้วมฟรี ผักตบในคลองวัชพืชในคลองก็ไปดูแลให้พี่น้องประชาชนต้นไม้กิ่งไม้ ที่มีเกะกะบนทางถนนสาธารณะก็ไปจัดการให้พี่น้องประชาชนปลอดภัย เรายังมีอีกหลายด้านผมได้ตั้งนโยบายกล้อง ซี ซี ที วี ทั้งพื้นที่ตำบลบางแก้วไปแล้วหนึ่งเฟสองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว เราได้สืบสานประเพณีต่างๆอันดีงามมาโดยตลอด ร่วมกับอำเภออย่างเช่น โครงการประเพณีรับบัวประเพณีเข้าพรรษาแห่เทียนเข้าพรรษาประเพณีออกพรรษาทุกๆปีเราได้ดำเนินกิจการบรรพชาสามเณร หรืออุปสมบทพระ เป็นโครงการถวายเทิดพระเกียรติแก่องค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเราได้จัด งาน เพื่อเฉลิมฉลอง แสดงถึงความจงรักภักดีต่อองค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวของเรา ห้าธันวามหาราชเรารักพ่อหลวงของเรา เราได้ร่วมกับอำเภอและจังหวัดตั้งโครงการดูแลบำบัดฟื้นฟูยาเสพติดอบต.บางแก้วเราก็ให้การสนับสนุนโรงพักบางแก้วเช่นกันไม่ว่าการจราจรก่อตั้งหน่วยอาสาจราจรขึ้นมา นอกจากนี้การที่จะมานั่งทำงานบริหารอยู่ที่หน่วยงานอบต.อย่างเดียว เห็นจะไม่ใช่อบต.บางแก้วรุ่นใหม่ โครงการอบต.ยิ้มด้วยใจดูแลประชาชนบางแก้วจึงเกิดขึ้นอย่างเช่น ขอความร่วมมือกับฝ่ายปกครองทะเบียนและบัตร นำบัตรประชาชนมาทำให้พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ทะเบียนบ้านทะเบียนราษฎร์ของอำเภอบางพลีมาดูแลพี่น้องประชาชนในชุมชน ทำใบอนุญาตใบขับขี่มอเตอร์ไซค์หรือรถยนต์ในอนาคตนี้ร่วมกับสำนักงานขนส่งจังหวัดสมุทรปราการหรือกรมขนส่ง ทุกอย่างที่ผมพูดได้กระทำมาแล้ว โดยเฉพาะการแก้ไขปัญหาน้ำท่วมขังให้กับพี่น้องประชาชนในชุมชนสามชุมชนหลักชุมชนรัตนธานีชุมชนเมืองแก้ว ชุมชนเลิศนิมิตอบต.บางแก้วนั้นไปดูแลแก้ไขปัญหาระบบน้ำระบบไฟแสงสว่างให้กับพี่น้องประชาชนได้ และแน่นอนครับเรื่องการจราจรเมื่อผมเข้ามาบริหารผมจึงเร่งดำเนินการแก้ไขเร่งด่วน ทุบกำแพงเบอร์ลินหรือกำแพงม้าลายกลางถนนนั้นทิ้งไปถนนหนทางจึงได้ดีขึ้นสะดวกขึ้นลัลลี่วิวจากซอยหลังวัดประหลัดเปียงออกบางนาตราดสะดวกขึ้น จากหน้าวัดประหลัดเปียงไปหมู่สิบหกชุมชน ซอยศรีด่านหมู่ที่สิบสองหมู่ที่สิบหกออกศรีนครินทร์จากลำบากมา ยี่สิบถึงสามสิบ ปีผมก็ลาดยางให้พี่น้องประชาชนติดไฟแสงสว่างให้พี่น้องประชาชนได้สะดวกยิ่งขึ้นปลอดภัยยิ่งขึ้นและยังมีถนนทางลัดอีกเส้นหนึ่งที่ต้องกราบขอบพระคุณทางสนามกอล์ฟเมืองแก้วท่านได้เมตตาได้เจรจาร่วมกับอบต.บางแก้วยินดียินยอมอนุญาตไม่คิดค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น เราได้จัดตั้งโครงการบ้านเทิดไทยองค์ราชันดูแลพี่น้องประชาชนที่มีสภาพบ้านเรือนที่ลำบากได้ช่วยเหลือพี่น้องประชาชนมาแล้วไม่น้อยกว่า สามร้อยถึงสี่ร้อย หลังคาเรือน เพื่อให้พี่น้องประชาชนมีคุณภาพชีวิตในการพักอาศัยที่ดีขึ้น เราได้ดูแลผู้สูงอายุคนพิการ เบี้ยยังชีพผู้สูงอายุและคนพิการอย่างเต็มที่สิ่งที่เราทิ้งไม่ได้เลยคือการระวังป้องกันควบคุมโรค ไม่ว่าจะเรื้อรังหรือติดต่อบำบัดฟื้นฟู ป้องกันโรคไข้เลือดออก ป้องกันโรคไข้หวัดนก เรามีทีมงานกองสาธารณสุขทีมงานศูนย์แพทย์ร่วมกับรพสตหรือร่วมกับอสมหรือโรงพยาบาลที่อยู่ใกล้เคียงไปฉีด ทำหมัน สุนัขจัดการพ่นหมอกควัน กำจัดยุงลาย และรณรงค์ให้ความรู้ กับระวังป้องกันโรคติดต่อ และไปดูแลพี่น้องประชาชนที่เจ็บป่วยอยู่ที่บ้าน นี่คือสิ่งที่องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้ว ทำเพื่อพี่น้องประชาชน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด มั่นใจเหลือเกินครับว่าจะ นำพี่น้องประชาชนเข้าสู่ การส่งเสริมเศรษฐกิจชุมชนอย่างเต็มรูปแบบเพื่อจะส่งเสริมอาชีพให้พี่น้องประชาชนในชุมชนช่วยแก้ไขปัญหาความยากจนให้พี่น้องประชาชนเราจึงมีการอบรมอาชีพ ที่หลากหลาย เพื่อจะคัดกรองแนวคิดและได้ก่อตั้งเป็นโรงงาน อาชีพบางแก้วขึ้นมากับผมจะเน้นเรื่องอาหารพื้นบ้านของไทยเรา ส่งเสริมให้เป็นลักษณะการท่องเที่ยวเราจะประสานงานร่วมกับกลุ่มทัวร์ ให้มา ศึกษาหรือมาดูงานกับโรงงานบางแก้วของเรานี่คือหัวใจจะทำเชิงพาณิชย์แบบท่องเที่ยว การบริหารงานของกระผมและทีมงานเพื่อพี่น้องประชาชนบางแก้ว ผมมั่นใจเหลือเกินว่าการประสานงานไม่ว่าจะเป็นโรงเรียนระดับประถมโรงเรียนหนามแดงโรงเรียนคลองปลัดเปียงโรงเรียนวัดสลุดโรงเรียนราชวินิตบางแก้วโรงเรียนบางแก้วประชาสรรค์เราก็ทำงานไปพร้อมเพรียงกัน วัดทหารชุมชนกลุ่มองค์กร ทั้งภาครัฐและเอกชน ต้องขอขอบคุณ ทีมงานสมาชิกสภา สามสิบสอง ท่าน ขอบคุณพนักงานข้าราชการลูกจ้างอบต.บางแก้วทุกคนขอบคุณกลุ่มสตรีอสมผู้สูงอายุเยาวชน ทุกๆคน ขอบคุณ ฝ่ายปกครองกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้าน ทุกๆคนขอบคุณเจ้าหน้าที่ตำรวจสภ.บางแก้วที่ให้ความร่วมมือตลอดด้วยดีเสมอมาขอบคุณรพสตวัสดุและบางแก้วเราสนับสนุนอย่างเต็มที่เพื่อดูแลพี่น้องประชาชนร่วมกันผลักดันจนให้โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพประจำตำบลบางแก้วของเราจนได้รางวัลชนะเลิศระดับประเทศเรายังมีความตกลงร่วมกันกับโรงพยาบาลบางพลีซึ่งเป็นโรงพยาบาลแม่ข่ายภาครัฐและสาธารณสุขจังหวัดสปสชแห่งชาติที่ให้การสนับสนุนทั้งงบประมาณและเจ้าที่บุคลากรการแพทย์ เรายังร่วมมือกับโรงพยาบาลจุฬารัตน์สามให้ความร่วมมือและสนับสนุนจัดเจ้าหน้าที่แพทย์พยาบาลหรือเทคโนโลยีมาร่วมกับศูนย์แพทย์ครอบครัวอบต.บางแก้วของเราอย่างเต็มที่นอกจากนี้ภาคเอกชนไม่ว่าจะเป็นห้างเมกะบางนาห้างเอเกียห้างไทยวัสดุโลตัสโดยเฉพาะสนามกอล์ฟเมืองแก้วนี่คือสิ่งที่อบต.บางแก้วยุคใหม่ทำงานประสานงาน ร่วมกับหน่วยงานรอบข้างให้เกิดประโยชน์สูงสุดกับพี่น้องประชาชนบางแก้ว
ทางอบต.บางแก้วนั้นมีพื้นที่สาธารณะนะครับเป็นการบริการใกล้บ้านใกล้ใจของประชาชนนะครับทำให้ประชาชนได้รับความอบอุ่นได้รับการบริการ จากอบต.ของเรานะครับ
ดรพัฒนพลจปารัตน์นายกองค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วได้พัฒนา ทำให้พื้นที่ในตำบลบางแก้วนี้ เจริญรุ่งเรือง ประชาชนรู้สึกมีความยินดีเป็นอย่างยิ่งที่พวกเราได้เข้ามาพัฒนาในครั้งนี้
คิดว่าการทำงานถ้าเราได้รับความร่วมมือร่วมใจร่วมแรง กับทุกๆฝ่ายนะครับ การทำงานก็คิดว่าน่าจะดีประสบความสำเร็จมากกว่านี้ครับ
ทุกคนต่างเหน็ดเหนื่อย แล้วก็เห็นการพัฒนาที่เป็นรูปธรรม ชาวบ้านจับต้องได้ แล้วก็สุดท้ายผมก็ขอขอบคุณท่านนายกครับ ที่ได้ช่วยพัฒนาตำบลบางแก้ว ให้มีความเจริญเหมือนอย่างทุกวันนี้ครับ
การพัฒนาท้องถิ่น ที่ประสบความสำเร็จได้นั้น เกิดจากพลังสามัคคี การร่วมแรงร่วมใจของพี่น้องประชาชนให้อบต.บางแก้วได้เจริญก้าวหน้า รุ่งเรืองยิ่งขึ้นครับ
ผมก็มีความยืนยันกับประชาชนว่าผมจะ พัฒนาต่อไปให้ประชาชนได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นเป็นโมเดลของบางแก้วของตำบลบางแก้ว
องค์การบริหารส่วนตำบลบางแก้วเรา มีกองคลัง ที่จะต้องเป็นผู้ เก็บภาษี หารายได้ มาสนับสนุนนโยบายดีๆ สู่การพัฒนา รัฐบาลกระทรวงทบวงกรมได้จัดสรรรายได้ภาษีต่างๆมาให้กับท้องถิ่นด้วย นอกจากนี้ต้องขอเชิญชวนพี่น้องประชาชนให้มาเสียภาษี ไม่ต้องมาที่อบต.บางแก้วก็ได้ นับตั้งแต่เดือนมกราคมเป็นต้นไป เราจะไปออกบูธ ที่ห้างเมกะบางนานี่คือสิ่งที่พี่น้องประชาชนได้รับบริการ เราก็นำเงินภาษีของท่านมาดูแลพี่น้องประชาชนในท้องถิ่นของเราพัฒนาท้องถิ่นของเราให้เกิดความเจริญรุ่งเรืองครับ ผมอยากจะนำ ชุมชนบางแก้วเป็นชุมชนแห่งสวัสดิการ จะต้องมีศูนย์ดูแลผู้สูงอายุในชุมชนมีศูนย์เรียนรู้มีศูนย์ปฏิบัติธรรม มี ศูนย์ฝึกหัดอาชีพ มีแหล่งท่องเที่ยวเชิงพาณิชย์ ไม่ว่าจะตลาดน้ำตลาดบก จะมีสวนน้ำขนาดใหญ่มีที่พักผ่อนหย่อนใจให้กับพี่น้องประชาชนไม่น้อยกว่าห้าสิบไร่ถึงหนึ่งร้อยไร่เรามี Academy Sport ครับที่จะขับเคลื่อน สุขภาพด้านส่งเสริมกีฬาลานออกกำลังกายสนามกีฬากลางเราจะมีสระว่ายน้ำเรามีฟิตเนสเรามีลานกีฬาทุกๆชุมชนเราจำเป็นจะต้องสร้างปอดเมืองสร้างสวนสาธารณะเป็นส่วนกลางของตำบลบางแก้วให้พี่น้องประชาชนมาใช้ร่วมกันใช้ประโยชน์ร่วมกัน ไม่ว่าจะเป็นเลนจักรยาน ที่ปลอดภัยปั่นจักรยานต้องปลอดภัย วิ่งจ็อกกิ้งออกกำลังกายต้องปลอดภัย เราจะเดินทางไปสู่การพัฒนาบางแก้วอย่างเหมาะสม สู่เมืองแห่งสวัสดิการ สู่เมืองแห่งโอกาส สู่เมืองแห่งความปลอดภัย สู่เมืองแห่งความน่าอยู่
อย่าหวั่นไหว แม้เธอต้องเดินลำพัง สิ่งที่หวัง แม้ยังอีกไกล เชื่อในฉัน มันคงตลอดไป เพื่อจุดหมายที่ยิ่งใหญ่จงก้าวต่อด้วยความมั่นใจ ก้าวสู่หนทางที่ต้องเดิน พร้อมเผชิญทุกสิ่ง จะไม่ทิ้งไม่ท้อไม่ท้าแม้จะเข็นใจ เชื่อในหนทางที่ต้องไป แม้ยากเย็นสักเท่าไร ใจยังคงมุ่งไกลไปสู่จุดหมาย ปลายทางเราทุกคนจะอยู่เคียงกัน ปลายทางเราทุกคนจะอยู่เคียงกัน